ไฮไลท์วันนี้นะคะมาพบกับรถ 7 ที่นั่งนะคะ SUV สำหรับคันนี้ Honda CR-V 2.4e ขับ 2 นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะตระกูล SUV บอกก่อนเลยนะคะคันนี้นะ ป้ายแดงมีล้านกลางๆนะคะ วันนี้มือ 2 เนี่ยเหลือ 759,000 บาทนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 บาทตลอดสัญญาตัวรถสีขาวมุกนะคะ ไมล์ใช้งาน 60,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39%ตามเงื่อนไขไฟแนนซ์กำหนดเลยนะคะพี่นะฟรีดาวน์ได้นะคะลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะตามหารถ SUV 7 ที่นั่งนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ นะคะเดี๋ยววันนี้เอมี่พาดูรอบคันกันนะคะ อย่างละเอียดเลยนะเผื่อใครท่านใดสนใจและชื่นชอบนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line ให้ชัดเจนนะคะไปเดี๋ยวเอมี่นะคะพาชมรถรอบคันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าเอมี่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสนา 8 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะเจอกับน้องเอมี่นะคะเอมี่ก็นำรถสวยๆมาให้ FC ท่านได้ชมกันค่ะคันหน้านี้นะคะเป็นรุ่น Honda CR-V 2.4e ขับ 2 นะคะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะของตระกูล SUV สำหรับตัว Honda CR-V บอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นรถที่สมรรถนะค่อนข้างดีเลย ตัวนี้นะคะป้ายแดงเนี่ยนะขายเกือบล้านกลางๆนะคะเกือบล้านห้าได้เลยนะพี่นะ ตัวนี้นะคะมือ 2 ของเรานะที่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 759,000 บาท 759,000 บาทค่ะพี่ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะดอกเบี้ยพิเศษสุดๆเลยนะ เริ่มต้น 2.39%นะคะตามเงื่อนไขไฟแนนซ์กำหนดค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้ทุกท่านเลยนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะพี่นะสำหรับใครที่สนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปรายละเอียดต่างๆ ทิ้งไว้ให้หมดแล้วค่ะ มาเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเอมี่พาดูรอบๆคันกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าสำหรับตัวด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Full LED ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ โคมไฟคู่หน้านี่ของเดิมติดกับตัวรถเลยค่ะพี่โคมไฟสวยๆใสๆเลยค่ะนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีคราบเหลืองรอยร้าวเลยค่ะพี่ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ถัดลงมาด้านล่างค่ะนะคะตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ตัวป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ8กไก่รอเรือ 7132 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะสีเดิมโรงงาน สีนี่เสมอกันทุกชิ้นส่วนเลยค่ะพี่ รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ครบถ้วนแน่นอนนะคะ ตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ล้อแม็ก ตัวล้อแม็กเป็นแม็กอลลอยขอบ 17 ค่ะ นะคะแม็กอลลอย two-tone ขอบนะคะ 17 นะ มาพร้อมกับตัวยางกู๊ดเยียค่ะ ยางกู๊ดเยียนี่คุณลูกค้าได้เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ ปี 2022 ปลายปี นะดอกยางเหลือๆครบๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ สำหรับท่านใดนะคะสนใจอยากมาชมรถตัวจริงนะคะอยากมาลองขับนะมาหาน้องเอมบี้ได้เลยค่ะพี่ที่บริษัททุกวันเปิดทำงานทุกวันค่ะนะคะไม่มีวันหยุดเลยตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นทุกวันเลยค่ะพี่ เหลี่ยมสันตัวรถนะคะไม่ว่าจะเป็นแก้มด้านซ้ายด้านขวานะคะหรือฝากระโปรงตัวนี้นะเหลี่ยมสันไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะพี่นะสวยๆเลยตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วครบๆเลยรอบคันค่ะพี่ฟิล์มข้างหน้า40รอบข้าง60รอบคันค่ะ ตัวรถค่อนข้างสวยงามมากๆนะพี่นะคันนี้นะไมล์ 60,000 กิโลเท่านั้นเองไมล์ใช้งาน 60,000 กิโลนะไมล์น้อยมากๆตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ค่ะ book service ครบถ้วนแน่นอน สำหรับตัวด้านในนะคะคุมโทนดำทั้งหมดเลยค่ะพี่ตัวเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะเบาะ หนังเดิมๆค่ะนะคะหนังไม่มีรอยแตกรอยขาดนะนี่ สภาพดีมากๆนะพี่นะตัวพวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะคะมีตัว Cruise Control และ Paddle Shift ให้เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะสตาร์ทให้กับ FC ทุกท่านได้ชมกันนะ นี่ค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลค่ะพี่ไมล์ใช้งานเพียง 66,492 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้เลยประวัติศูนย์ค่ะสำหรับตัวหน้าจอคันนี้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะมีระบบนำทางแม่นยำนะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เรียบร้อยนะกับ Auto Android ได้หมดเลยค่ะพี่ นี่แล้วก็ แอร์ระบบออโต้ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นะสวยงามนะพี่นะคันนี้นะราคา 759,000 บาท 759,000 บาทค่ะพี่ พี่ดูเลยนะคะสำหรับตัวกระจกนะคะปรับระบบไฟฟ้า4บานนะคะออโต้ทั้ง4บานเลยพี่ตัวระบบ central lock นะคะแล้วมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะ ตัวฟิล์มนี้เป็นฟิล์มยี่ห้อลามิน่านะคะฟิล์มดีทุกบานเลยค่ะพี่ยี่ห้อลามิน่า นะแล้วก็ตัวกระจกนะคะมีตาโตโยต้าทุกบานนะคะนี่เลยตาโตโยต้าตาฮอนด้าขอโทษทีค่ะเป็นตาฮอนด้าทุกบานเลยนะคะกระจกเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะตัวนี้ รถไม่เคยชนพลิกคว่ำมานะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เอาช่างนะคะมาตรวจเช็คสภาพตัวรถได้เลยที่บริษัทค่ะ เป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้งานนะคะช่วงล่างดีรถไม่โคลงเคงนะคะสมรรถนะขับขี่ค่อนข้างดีเลยคันนี้สำหรับตัว Honda CR-V สีขาวมุกค่ะพี่นะตัวไฟท้ายเป็น LED นะรูปทรงค่อนข้าง สวยงามเลยดีเซลแบบมาค่อนข้างดีเลยค่ะ ประตูด้านหลังนะคะเป็นประตูไฟฟ้านะคะพี่ แค่คลิกพอนี่ นะคะ สวยๆเลยนะคันนี้นะ เป็น 7 ที่นั่งนะคะ ตัว CRV จะมีทั้ง 5 และ 7 ที่นั่ง คันนี้เป็น 7 ที่นั่งค่ะพี่ เบาะพับเรียบได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าปูปิกนิกนะคะ ปูที่นอนปิกนิกใครสายแคมปิ้งสายเดินทางไกลๆตอบโจทย์แน่นอนสำหรับตัวรถ SUV นะคะคันนี้ ตัวโครงสร้างกันหน่อยค่ะนะคะ พวกรอยน็อตต่างๆ ทุกอย่างของฝาท้ายเดิมโรงงานหมดค่ะพี่ รถไม่มีการเปลี่ยนการแกะมานะคะ รถประวัติดีแน่นอนนะคันนี้นะนี่พี่ดูเลยนะคะ คือของเราคัดเกรดค่ะนะคะรถของเราทุกคันคัดเกรดโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% มาลองชมรถตัวจริงมาลองขับได้เลยค่ะ ที่บริษัทเปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะ มาหาเอมมี่ได้เลยทุกวัน เอมมี่พาลองขับค่ะนะคะลองขับได้นะคะ เอกสารยื่นจัดไฟแนนซ์มาได้เลยเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ เป็นรถ SUV นะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะในใจที่ อยากได้มากๆนะคะ เพราะว่ารถ ค่อนข้างนั่งสบายนะคะ แล้วก็ตัวดีไซน์ตัวรูปลักษณ์เนี่ยสวยงามสุดๆเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวเอมมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะพี่ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะนี่ เสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเลยค่ะพี่ รอยน็อตต่างๆ ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะ ห้องเครื่องไม่เคยถูกการแกะการผ่านะ เสียงสายพานนิ่งๆเลย ตัวเครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่นอาการไอค่ะ ตัว body นะคะพี่ดูเลยนะ ตัวโครงสร้างเนี่ยน็อตเบ้าโช้คพวกนี้ยังคงเดิมนะคะ จากศูนย์ ต่างๆ ทุกอย่างยังคงสภาพเดิมอยู่ค่ะนะคะนี่เลย นะเดิมๆโรงงาน 100% แน่นอนรถของเรานะคะ ตัวรอย mark รอยแต้มสีทางโรงงานเหมือนเดิมหมดเลยค่ะพี่นี่ต่างๆทุกอย่างพี่ดูเลยสภาพ นะคะกิ๊บๆเลยคันนี้นะ ราคา 759,000 บาทค่ะพี่ลูกค้าได้รถที่ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะกับการใช้ชีวิต นะคะรอยน็อตเบ้าโช้คแต่ละจุดพี่ดูเลย นะน็อตเดิมๆเลยนะคะไม่มีรอยขยับแต่ละจุดนะคะสติ๊กเกอร์ตามอกแผ่นกันความร้อนนะคะต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมอยู่คันนี้สวยงามแน่นอนสำหรับตัว Honda CR-V 2.4e นะคะปี 19 นะคะรถไมล์ 60,000 กิโลคันนี้สนใจรีบเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองตัว Honda CR-V 2.4e ขับ 2 นะคะตัวรถปี 19 นะคะคันนี้เป็น 7 ที่นั่งไมล์ 66,000 กิโลค่ะกับราคา 759,000 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39% นะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 12,000 กว่าบาทต่อเดือน ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0967252736 ค่ะด้านล่างใต้คลิปนะคะมีเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line ให้ชัดเจน add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้ค่ะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะอัปเดตรถสวยๆให้กับลูกค้าได้ดูกันอีก ติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ